สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอเรื่องฮอร์โมนของน้องฟอร์ดนะครับ เอ่อผลงานชิ้นนี้
เฮ้ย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 ไร้คุณภาพจริงๆเอามานี่โอ้เอ๊ะ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมชีววิทยาทุกท่าน วันนี้กลุ่มของข้าพเจ้า จะนำเสนอเรื่องฮอร์โมนแต่ก่อนจะไปกัน เราจะมาแนะนำสมาชิกกันก่อน สมาชิกท่านแรก
สวัสดีครับผมชื่อนายเสชัยมันแยมครับ
สมาชิกท่านที่สอง
สวัสดีครับผมชื่อนายดิทัศน์สังกมาครับ
สมาชิกท่านที่สี่
สวัสดีครับผมนายจิสุตสนานเลขที่สองครับ
สมาชิกท่านที่ห้าครับ
สวัสดีครับผมนายอัครวิทินมินินเลขที่สิบเอ็ดครับผม
และสมาชิกที่ด้านหลังผม
สวัสดีครับ ผมนภัสสุวงศาครับ
และกับผมนายประสิทธิ์แสงรุนได้ที่สิบสามครับผมจะมานำเสนอเรื่องฮอร์โมนตามที่ว่ากันไป และ ชิ้นงานนี้ผมตั้งชื่อมันว่า ฮอร์โมนอยู่ในร่างกาย ถ้าน้องอยาก addline อ่ะพี่ให้ใจทั้งเบอร์โทร ไปรับชมกันเลยครับ ฮัลโหลสวัสดีทุกท่าน เราไปดูเรื่องไฮโปทาลามัสกันดีกว่าและ testis ด้วยไปกันเลย ไฮโปทาลามัสเนี่ยอยู่ด้านนี้ด้วยปะเนี่ย ไฮโปทาลามัสเนี่ย มันจะอยู่ตรงสมองนะครับ ดูจากรูปเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้อ่านี่ ดูส่วนหัวเรานะครับตรงนี้ ซึ่งถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ตรงติ่งข้างในลึกๆเลยเนี่ยเห็นไหม ลึกๆเลยครับผม ซึ่งถ้าเราซูมเข้าไปอีกเนี่ยมันวูบเข้าไปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขาวๆเนี่ยครับผม อ่า ซึ่งไฮโปทาลามัสเนี่ย มันจะมีอยู่ มีฮอร์โมนนะครับอยู่แปดตัว ซึ่งแปดตัวเนี่ย มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งตัวแรกเนี่ยเราจะมาดูก่อนก็คือ gonadotropin releasing hormone นะครับ G หรือว่า จี เอ็น อาร์ เอช ซึ่งเป็นประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนนะครับมีผลนะครับกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ย ให้หลั่ง เอฟ เอส เอช และ แอล เอช ครับซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับ การสืบพันธุ์นะครับผม ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ ที อาร์ เอช นะครับหรือเรียกว่า Thyroid Releasing Hormone นะครับเป็นประเภท เปปไทด์ฮอร์โมนเช่นเดียวกันมีผลนะครับไปกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้หลั่ง ที เอส เอช นะครับหรือว่า Thyroid Stimulating Hormone ครับผม ข้อสามนะครับ ครับผมก็คือ ซี อาร์ เอช ก็คือ Corticotropin Releasing Hormone นะครับซึ่งเป็นประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนซึ่งมีหน้าที่คือควบคุมการหลั่งของฮอร์โมนต่อมใต้สมองส่วนหน้าครับหรือว่าที่เรียกว่า เอ ซี ที เอช นะครับผมต่อไปครับตัวที่สี่ Growth Hormone Growth Hormone Releasing Hormone นะครับหรือว่า จี เอช อาร์ เอช ซึ่งเป็นประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนเช่นเดียวกัน นะครับผมมีผลนะครับกระตุ้นการหลั่ง growth hormone นะครับจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าเช่นเดียวกันครับผม ต่อไปนะครับ ห้า Growth Hormone Inhibiting Hormone นะครับ หรือว่า จี เอช ไอ เอช ซึ่งเป็นประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนเช่นเดียวกัน มีผลนะครับต้านการหลั่ง growth hormone จากต่อมใต้สมองส่วนหน้า และจะต้านการหลั่ง ที เอช จากต่อมใต้สมองส่วนหน้าเช่นเดียวกันครับผม ต่อไปนะครับ หก นะครับ Prolactin Inhibiting Hormone นะครับ หรือ พี ไอ เอช เป็นประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนเช่นเดียวกันอีกแล้ว มีผลนะครับต้านการหลั่งโปรแลคตินจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับ ต่อไปนะครับ เจ็ด Antidiuretic เอาไป Antidiuretic นะครับฮอร์โมน เอ ดี เอช หรือ Vasopressin นะครับ เป็นประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนนะครับผม มีผลนะครับทำหน้าที่ควบคุมดุลยภาพของน้ำนะครับ แปด นะครับ ออกซิโทซิน เป็นประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนเช่นเดียวกัน มีผลนะครับทำให้กล้ามเนื้อเรียบเนี่ยที่มดลูกบีบตัวและกระตุ้นการหลั่งน้ำนมของคุณแม่ครับผม ต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง testis นะครับหรือว่าอัณฑะนั่นแหละ ซึ่งอัณฑะเนี่ยมีตามนี้ครับผม นี่ครับ จะเป็นเอ่อมีสองข้างนะครับ นี่ครับเห็นไหมเป็นก้อนกลมๆนะ มีสายเชือก เอ้ยไม่ใช่เชือกสิ มันคือทางเดินของอสุจินะนะนายจ๋า แต่เราไม่ต้องมาสนใจรูปภาพเยอะครับผม เรามาสนใจที่ข้อมูลกันดีกว่า ซึ่งข้อมูลนะครับจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนนะครับ ซึ่งเป็นประเภทสเตียรอยด์นะครับ มีผลเพิ่มลักษณะทางเพศชายนะครับ เพิ่มการเข้าสู่วัยหนุ่มและเพิ่มการสร้างอสุจินะครับ แต่ถ้าขาดขาดเทสโทสเตอโรนเนี่ย มันจะทำให้อสุจินะครับหลั่งได้น้อยลง มีความต้องการทางเพศเนี่ยน้อยลงอย่างมากเลยครับผม
เรามาต่อกันที่ pineal gland นะครับผม pineal gland จะอยู่ในส่วนของไฮโปทาลามัสครับผม รูปขยายของ pineal gland จะอยู่ตรงนี้ครับผม เป็นวงกลมเล็กๆนะครับผม pineal gland นะครับผมจะหลั่งเมลาโทนิน เป็นฮอร์โมนประเภท amine derived hormone ครับผม มีผลทำให้เกี่ยวกับอ่า circadian อ่า rhythm ครับผม หรือการรู้วันรู้คืนอ่าเป็นการพัฒนาของระบบสืบพันธุ์ก่อนระบบสืบพันธุ์ก่อนวัยอันควรครับผมอ่าส่วนนี้นะครับผมเมลาโทนินจะหลั่งในช่วงกลางคืนนะครับผมอ่าถ้าขาดนะครับผมจะทำให้เป็นหนุ่มสาวเร็วขึ้นครับผม ส่วนต่อมาครับผมจะเป็น stomach ครับผม stomach ก็คือรูปจะอยู่ด้านนี้ครับ stomach นะครับจะหลั่ง gastrin เป็นฮอร์โมนประเภทเพปไทด์ฮอร์โมนครับผมจะมีผลทำให้เพิ่มการหลั่งของกรดไฮโดรคลอริกและเปปซินครับผม ส่วนต่อมาครับผม kidney kidney จะอยู่ข้างๆกระเพาะนะครับผม kidney จะหลั่ง erythropoietin หรือเราเรียกสั้นๆว่า อี พี โอ นะครับผม จะเป็นฮอร์โมนประเภทเพปไทด์ฮอร์โมนครับผม มีผลทำให้เพิ่มการสร้างและพัฒนาของ red blood cell ในไขกระดูกครับผม
ต่อมานะครับมาอยู่ในส่วนของต่อมใต้สมองส่วนหน้าหรือ anterior pituitary gland นะครับ ต่อมใต้สมองส่วนหน้านั้นทำหน้าที่ในการสร้างและหลั่งฮอร์โมนชนิดต่างๆออกมามากมายนะครับ การหลั่งฮอร์โมนของต่อมใต้สมองส่วนหน้านั้นนะครับ ส่วนใหญ่นั้นจะถูกควบคุมโดย ฮอร์โมนประสาทจากต่อมไฮโปทาลามัสนะครับ ต่อมใต้สมองส่วนหน้านั้นนะครับ จะหลั่งฮอร์โมนออกมาทั้งหมด เจ็ด ชนิด ได้แก่ หนึ่ง แอล เอช สอง เอฟ เอส เอช สาม ที เอส เอช สี่ เอนโดฟิน ห้า เอ ซี ที เอช หก จี เอช เจ็ด พี อาร์ แอล นะครับ มาเริ่มที่ฮอร์โมน แอล เอช นะครับ เป็นฮอร์โมนประเภทเปปไทด์นะครับ มีผลให้ในเพศชายกระตุ้นให้ testicle cell นะครับ สร้างฮอร์โมนเพศชาย ซึ่งก็คือ เทสโทสเตอโรนออกมานะครับ ส่วน มีผลในเพศหญิงคือการกระตุ้นการตกไข่จาก follicle และกระตุ้น corpus luteum และสร้างโปรเจสเตอโรน ทำหน้าที่ร่วมกับเอสโตรเจนทำให้มีการเปลี่ยนแปลงที่รังไข่และมดลูกเพื่อรอรับการฟังคำสั่งของการฝังตัวของ เอ็ม บริโอ นะครับ ตัวที่สองอยู่ในส่วนของ เอฟ เอส เอช นะครับ เป็นฮอร์โมนประเภทเปปไทด์เหมือนกันนะครับ มีผลในผู้ชายคือกระตุ้นการเจริญเติบโตอัณฑะและหลอดสร้างอสุจิ ให้สร้างอสุจิออกมานั่นนะครับ ส่วนในเพศหญิงมีผลก็คือกระตุ้นการเจริญเติบโตของ follicle และ เพื่อให้ follicle สร้างเอสโตรเจนนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนที่สามนะครับ คือ ที เอส เอช นะครับ เป็นฮอร์โมนประเภทไกลโคโปรตีนนะครับ และเปปไทด์ฮอร์โมนนะครับ มีผลคือ กระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้สร้างและหลั่งฮอร์โมนตามปกตินะครับ ตัวที่สี่ เอนโดฟินนะครับ เป็นเป็นประเภท เปปไทด์ฮอร์โมนนะครับ มีผลให้ทำหน้าที่ระงับความเจ็บปวด ช่วยเพิ่มความตื่นตัวมีชีวิตชีวาและมีความสุขนะครับ ห้า นะครับ เอ ซี ที เอช นะครับ เป็นประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนนะครับ มีผลคือช่วยกระตุ้นต่อมหมวกไตส่วนนอกให้สร้างและหลั่งฮอร์โมนตามปกติ ตัวที่หกนะครับ จี เอช นะครับ เป็นฮอร์โมนประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนนะครับ มีผลคือช่วยควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายให้เป็นไปตามทั่วๆไป แต่ถ้าเราขาด จี เอช มากเกินไปสำหรับเด็กนั้นจะเป็นโรค dwarfism นะครับ มันจะยับยั้งการเจริญเติบโตของกระดูกทำให้เตี้ยแขนขาสั้นและสติปัญญา เป็นปกตินะครับ ส่วนถ้าสำหรับผู้ใหญ่นั้นจะเป็นโรค Simmonds disease นะครับ คือน้ำตาลในเลือดต่ำสร้างโปรตีนน้อย ผอมแห้งผิวหนังเหี่ยวนะครับ แต่ถ้าฮอ จี เอช มากเกินไปในสำหรับเด็กนั้นจะเป็นโรค gigantism นะครับ รูปร่างใหญ่สูงใหญ่ปกติ ค่า บี เอ็ม ไอ นั้นจะสูง เอ้ย บี เอ็ม อาร์ จะสูงนะครับ น้ำตาลในเลือดสูง แต่ถ้าสำหรับผู้ใหญ่แล้ว จะเป็นโรค acromegaly นะครับ คือมือเท้าใหญ่ผิดปกติ กระดูกขากรรไกรยืดออกฟันห่าง และตัวสุดท้าย พี อาร์ แอล นะครับ เป็นฮอร์โมนประเภทเปปไทด์ฮอร์โมน มีผลคือเพิ่มการขยายขนาดของต่อมน้ำนม เพิ่มการสร้างน้ำนมนะครับ ยับยั้งการหลั่งของ จี เอ็น มากนะครับ ส่วน พี อาร์ แอล นั้นจะหลั่งมากที่สุดขนาดคลอดนะครับ ส่วนต่อมานะครับ คือส่วนต่อมใต้สมองส่วนหลังนะครับ หรือ posterior pituitary gland นะครับ จะมีหลั่งฮอร์โมนออกมาทั้งหมด สอง ตัวก็คือ หนึ่ง เอ ดี เอช นะครับ เป็นฮอร์โมนประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนนะครับ มีผลช่วยให้รักษาสมดุลของระดับน้ำ ควบคุมคุณภาพของน้ำภายในร่างกายนะครับ ตัวที่สองคือออกซิโทซินนะครับ เป็นฮอร์โมนประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนเหมือนกันนะครับ มีผลช่วยให้ทำให้กล้ามเนื้อเรียบที่มดลูกบีบตัวกระตุ้นการหลั่งน้ำนมนะครับ
อ่าสมมติว่าคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ จะมี ovary แทน testis นะครับ ซึ่ง ovary มีสองฮอร์โมนคือหนึ่งเอสโตรเจนเป็นเพศสเตียรอยด์มีผลทำให้เพิ่มลักษณะทางเป็นเพศหญิง การเจริญเติบโตเข้าสู่วัยสาว เพิ่มมาจะเจริญเติบโตของเต้านม สร้างเยอะสร้างเยื่อบุสำหรับตั้งครรภ์สองครับโปรเจสเตอโรน เป็นประเภทสเตียรอยด์มีผลรักษาความหนาของมดลูกนะครับ ครับ นี่คือ placenta คือรกนะครับ มีสามฮอร์โมนคือหนึ่งเอสโตรเจนประเภทสเตียรอยด์มีผลทำให้เพิ่มลักษณะเป็นเพศหญิง การเข้าสู่วัยสาว การเจริญเติบโตของเต้านม สร้างเยื่อบุมดลูกสำหรับตั้งครรภ์นะครับสองโปรเจสเตอโรนเป็นประเภทสเตียรอยด์รักษาความหนาของมดลูกนะครับสาม Human Chorionic Gonadotropin ประเภทโปเป็นประเภทโปรตีน มีผล เริ่มการหลั่ง เอ็ม บริโอ ที่ฝังตัวพร้อมมดลูกแล้ว เพื่อกระตุ้น corpus luteum ในรังไข่ให้เจริญเติบโตและสร้างโปรเจสเตอโรนเพิ่มขึ้นครับพาราไทรอยด์นะครับ คืออยู่ตรงนี้นะครับ จุดเหลืองๆนะครับ มีหนึ่งฮอร์โมนคือพาราทอร์โมนเป็นประเภทเพปไทด์มีผลมีผลทำให้ถ้ามีแคลเซียมในเลือดน้อยจะสร้างแคลเซียมในเลือดเพิ่มขึ้น เพิ่มการดูดกลับของแคลเซียมที่ไต เพิ่มการดูดดูดเพิ่มการดึงแคลเซียมจากกระดูก เพิ่มการดูดซึมแคลเซียมจากลำไส้เล็ก ถ้ามีมากเกินไปจะเป็นกระดูกพรุนหรือเป็นนิ่วที่ไตนะครับ
ต่อมาจะมาต่อกันที่ตับอ่อนครับหรือ pancreas จะสร้างฮอร์โมนทั้งหมด สอง ตัวนะครับคือ หนึ่ง กลูคากอนนะครับเป็นประเภทเปปไทด์ฮอร์โมน มีผลช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดและการสลายไกลโคเจนเป็นน้ำตาลนะครับ สอง คืออินซูลินประเภทเปปไทด์ฮอร์โมน มีผลช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและการเปลี่ยนกลูโคสเป็นไกลโคเจนครับต่อมาจะมาต่อที่ลำไส้เล็กครับหรือ small intestine ส่วน duodenum ครับจะสร้างฮอร์โมนทั้งหมด สาม ตัวคือ หนึ่ง ซีครีติน เป็นฮอร์โมนประเภทเปปไทด์ฮอร์โมน มีผล ช่วยให้หลั่งโซเดียมไบคาร์บอเนตเพื่อมาลดกรดนะครับ สอง คือโคลิซิสโทนินหรือ ซี ซี เค เป็นฮอร์โมนประเภทเปปไทด์ฮอร์โมน ช่วยเพิ่มการหลั่งเอนไซม์จากตับอ่อนและเพิ่มการหลั่งน้ำดีจากถุงน้ำดีนะครับ สาม ครับ gastric inhibitory peptide ครับหรือ จี ไอ พี เป็นฮอร์โมนประเภทเปปไทด์ฮอร์โมนมีผลเพิ่มการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนและการย่อยอาหารในกระเพาะอาหารครับ ต่อมาครับก็จะมาต่อกันที่ต่อมไทรอยด์นะครับ ต่อมไทรอยด์จะสร้างฮอร์โมนทั้งหมด สาม ตัวครับ คือตัวที่ หนึ่ง คือ ที สาม หรือไตรไอโอโดไทโรนินครับ เป็นฮอร์โมนประเภท amine derived hormone ครับ กระตุ้นโดย ที เอส เอช มีผลเพิ่มอัตราเผาผลาญพื้นฐานครับ ช่วยเพิ่มออกซิเจนและการใช้พลังงานของร่างกาย สอง ครับ คือไทรอกซินหรือ ที สี่ เป็นฮอร์โมนประเภทกรดอะมิโนไทรอกซินมีไอโอดีนทั้งหมด สี่ อะตอมนะครับ หรือ amine derived hormone นะครับ มีผลช่วยควบคุมอัตราเร็วของเมตาบอลิซึมเพื่อผลิตพลังงานให้กับร่างกายนะครับ เมื่อขาดไอโอดีนมากในเด็กนะครับ จะอ้วนเตี้ย หรือเรียกว่า cretinism ครับ ถ้าในผู้ใหญ่ขาดไอโอดีนจะจะมีอาการคือ บี เอ็ม อาร์ ต่ำ ขี้หนาว อ้วนเอื่อยเฉื่อย หรือเรียกว่า myxedema นะครับ ถ้าได้รับไอโอดีนมากเกินไปจะมี บี เอ็ม อาร์ สูง ขี้ร้อน ผอม หิวง่าย เหนื่อยง่าย เรียกว่า Graves disease และมีอาการคอพอกเป็นพิษที่เรียกว่า toxic goiter ครับ สาม คือแคลซิโทนิน ประเภทเปปไทด์ฮอร์โมน มีผล ลดแคลเซียมในเลือด เพิ่มการสะสมแคลเซียมในกระดูกนะครับ แล้วก็ลดการดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้เล็ก แล้วก็ลดการดูดกลับที่แคลเซียมที่ไต
ก็ในส่วนต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของต่อมไทมัสหรือว่า thymus gland ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็ในส่วนของต่อมไทมัสเนี่ยจะสร้างฮอร์โมนได้แค่ฮอร์โมนเดียวก็คือฮอร์โมนไทโมซิน ซึ่งเป็นประเภทเอมีนครับ มีผลก็คือช่วยในการสร้าง แล้วก็การเจริญของ T cell lymphocyte ครับ ซึ่ง T cell lymphocyte เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันครับผม ต่อมาเราจะมาพูดในเรื่องของต่อมหมวกไตนะครับ หรือว่า adrenal gland มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือ
จะเป็นส่วนด้านนอกนะครับ เรียกว่า cortex กับส่วนด้านในที่เรียกว่า medulla ครับผม
เราจะมาพูดกันในส่วนของ cortex ก่อนครับ adrenal cortex จะมีฮอร์โมนด้วยกันสองฮอร์โมน ชื่อว่ากลูโคคอร์ติคอยด์หรือเรียกสั้นๆก็คือคอร์ติซอลนะครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งชื่อว่ามิเนอราโลคอร์ติคอยด์หรือว่าอัลโดสเตอโรนครับ มาพูดถึงคอร์ติซอลก่อน คอร์ติซอลมีผลก็คือกระตุ้นการสร้างคาร์โบไฮเดรตจากสารอื่น แล้วก็กระตุ้นการสลายไกลโคเจนกรดไขมัน โปรตีนให้กลายเป็นกลูโคสครับ แล้วก็มันจะช่วยให้เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นครับ มาดูว่าถ้าสมมุติเนี่ยมีคอร์ติซอลมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดโรคอะไรครับ
โรค Cushing Syndrome ครับผม โรค Cushing Syndrome เนี่ยผู้ป่วยจะมีน้ำตาลในเลือดอะสูงผิดปกติครับผม ใบหน้าเนี่ยจะกลมเหมือนผมเลยนะ ใช่ คล้ายดวงจันทร์เป็นสิวเนี่ยใช่ กระดูกจะเปราะอันเนี้ยไม่ใช่ผมไม่เปราะนะโอเคครับ ต่อไปนะครับ
ต่อไปก็คืออะโดสเตอโรนครับ มีผลต่อร่างกายก็คือ ควบคุมการดูดกลับของโซเดียมเข้าสู่หลอดเลือด แล้วก็ขับโพแทสเซียมออกจากไตครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณเลือดและความดันเลือดด้วยครับ ถ้าสมมุติต่อมหมวกไตส่วนนอกถูกทำลายจะเกิดโรคที่ชื่อว่าโรคแอดดิสันหรือว่า Addison disease ครับ ซึ่งมันจะทำให้คอร์ติซอลลดลง รวมถึงอะโดสเตอโรนก็จะลดลงไปด้วย ผู้ป่วยจะมีอาการซูบผอมร่างกายขาดการรักษาสมดุลของแร่ธาตุไปครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงส่วนด้านในกันบ้างหรือว่า medulla นะครับ จะมีสองฮอร์โมนที่ชื่อว่าอีพิเนฟรีน
ครับผม
แล้วก็นอร์อีพิเนฟรีนครับ
นอร์อีพิเนฟรีนนะครับ
ซึ่งทั้งสองเนี่ยมีผลต่อร่างกายก็เหมือนเหมือนกันเลยครับ ก็คือเปลี่ยนไกลโคเจนให้เป็นกลูโคสทำให้ระดับในกลูโคสในเลือดเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น กระตุ้นให้หัวใจบีบตัวบีบตัวเร็วและก็แรงขึ้นทำให้เลือดลำเลียงเนี่ย โอ ทู แล้วก็กลูโคสไปเลี้ยงร่างกายได้มากแล้วก็เร็วขึ้นครับ
พวกเราขอจบการเสนอนำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ